ผมก็อยู่ที่วัดพระธาตุผาเงานะครับ ที่จังหวัดเชียงราย มองไปทางนู้นนะครับ จะเห็นสามเหลี่ยมทองคำนะฮะสวยงามมากนะครับ ซึ่งผมอยู่ตรงเนี้ยก็คือ Skywalk นะฮะ มันก็มีความตลกอย่างหนึ่งนะ Skywalk เนี่ยผมก็อยากจะบอกทุกคนบอกว่า จริง ๆ แล้วกระจกเนี่ยมันก็ปลอดภัยดีนะฮะ แต่เวลาเราเดินเนี่ยเรามักจะเกิดความกลัวขึ้น แล้วก็จะไม่ค่อยกล้าเดินแล้วไม่ค่อยกล้ามองไปข้างล่าง จริง ๆ และชีวิตคนเราเนี่ยทุกวันเนี้ยมันก็ไม่ต่างกับเดินบน Skywalk หรอกครับ เพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าเรามักจะชอบเกิดความกลัวในชีวิต กลัวสิ่งนั้นสิ่งนี้กลัวเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ กลัวสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อน สิ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อนพอเกิดความกลัวขึ้นมากๆเนี่ยต้องบอกว่าความกลัวก็เป็นโมหะตัวหนึ่งซึ่งมันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะ บรรลุมรรคผลนิพพานได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้เรากล้าที่จะคิดจะทำสิ่งใหม่ ๆ ในชีวิตได้ นะครับเพราะเกิดความกลัวขึ้นก่อน ทั้งๆที่ความกลัวตรงนั้นเนี่ย มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำแต่เราปรุงแต่งไปเองด้วยจิตที่มีความโลภความโกรธความหลง แล้วก็ปรุงแต่งทุกสิ่งทุกอย่างไปเอง เมื่อเราปรุงแต่งมากก็เกิดความกลัวมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสมาฝึกสติ ให้รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอ เราก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องกลัวกับอะไรนะครับ หรือการเดินบน Skywalk นี่ก็ตาม จริง ๆ แล้วถ้าเราก้มลงปุ๊บเราก็ปรุงแต่งแล้วก็รู้สึกกลัวเห็นไหมครับ มันก็สูงนะครับ ไม่ให้ไม่สูง แต่ว่าถ้าเรามองไปข้างหน้า มองที่เป้าหมาย แล้วเราเดินไปแล้วก็ไม่มองที่พื้นกระจก เราก็รู้สึกว่าเหมือนเดินกับพื้นธรรมดานี่แหละไม่ได้ต่างกับเดินบน Skywalk เลย เพราะนั้นพอเรารู้ว่ามันเป็น Skywalk เราเลยปรุงแต่งแล้วก็มีเกิดความกลัวไปกันเอง มันก็เพียงแค่นี้เองครับเพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยจะไปปรุงแต่งอะไรมันมากครับ ตั้งเป้าหมายเอาไว้ มองไปข้างหน้า แล้วก็เดินฝ่าฟันมันด้วยสติ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ ก็ดูวิวสามเหลี่ยมทองคำไปนะครับธรรมะวันนี้ครับ